บ่อบัวสวยๆนะ บ่อเล็กๆนะสามเหลี่ยมนะแค่นี้เองแต่ว่า ดอกบัวสวยมากๆเลยดอกใหญ่มากเลยนะฮะนี่ โอ้โหสีสดมากๆเลยฮะดอกบัวนี่ สีชมพูอ่อนก็มีนะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับนาเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้นาเล็กพาเดินมา เที่ยวชมธรรมชาติกันนะที่พระตำหนักนะของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะหรือว่าเสด็จเตี่ยของเรานะ วันนี้พามาชมดอกบัวสวยๆนะ ที่ปลูกอยู่ หน้าพระตำหนักนี่แหละฮะนะ มาดูว่าเขาปลูกไว้ แค่บนพื้นที่แค่สามเหลี่ยมแค่นี้นะ โอ้โหเนี่ยอยู่แบบธรรมชาติเลย สวยงามมากๆนะฮะ ดอกบัวดูสีสดจริงๆนะฮะ สีชมพูสดๆนะสวยมาก นะ แล้วก็สีจางๆก็สวยนะ น้ำก็ถือว่าน้ำใสมากเลยฮะน้ำสะอาดจริงๆฮะเนี่ยนะฮะเนี่ย ใสจริงๆนะแล้วก็จะมีสาหร่ายด้วยนะเป็นสาหร่ายหางกระรอกนะ เนี่ย ก็มีการ ปล่อยปลาไปด้วยนะเป็นปลาพวกหางนกยูงนะปลาสอดปลาหางนกยูงอย่างนี้ฮะนะ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของ ลูกน้ำนะยุงลายต่างๆนะ นี่แหละธรรมชาติสวยๆนะฮะ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะ วันนี้นะเล็กก็พามาชมกันนะ ทีนี้ว่า บัวชนิดนี้นะ คือน่าจะเป็นตระกูลบัวผันบัวเผื่อนอะไรนี่แหละนะนะเล็กก็ไม่รู้ชัดเจนนะแต่ว่ามันสามารถที่จะ เพาะได้ด้วยใบนี่ฮะนี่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 นะเล็กให้ดูเนี่ย มันมีตุ่มตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยเอาไปเพาะได้นะนี่ฮะเนี่ย เอาไปเพาะได้เลย เนี่ยบางทีเราไปเจอที่มันแก่ๆเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเด็ดทิ้งอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะ เด็ดเอาไป เพาะได้นะ เนี่ยแถมว่าโอ้โหดอกใหญ่สวยด้วย ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวว่างๆนะเล็กก็คง แวะมาขอเสด็จเตี่ยไปปลูกบ้างนะ แต่วันนี้ใกล้ค่ำแล้วก็ คง ไม่สะดวกนะ เดี๋ยวหาโอกาสดีๆเนี่ยเจอแล้วหลายใบเนี่ยเพราะยังไงเขาก็เด็ดทิ้งอยู่แล้วฮะเนี่ยเนี่ย เนี่ยพวกใบอย่างเงี้ยเขาเด็ดทิ้งอยู่แล้วเนี่ย เพียงแต่เราเอาไปเด็ดไปแล้วไปจุ่มไว้ในน้ำอย่างเงี้ยนะ จุ่มไว้ลอยน้ำอย่างเงี้ย แล้วมีขั้วเขาสักหน่อยนะมีขั้วเขาเนี่ย ติดขั้วไปด้วยนะประมาณเนี้ย ประมาณสิบเซนเนี่ย เพื่อที่จะ เวลาเราเอาลงไปปักในดินเราจะใช้ ขั้วตัวนั้นอะก้านบัวของมันนะ ชำลงไปในดินนะ ใครที่ติดตามคลิปของน้าเล็กเกี่ยวกับการปลูกบัวด้วยใบนะน่าจะเห็นนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ พามาชมบัวสวยๆกันนะที่ หน้าศาลเสด็จเตี่ยกันครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ